ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 1 สิงหาคม 2563 ครับ พบกันวันนี้เป็นวันแรกของเดือนสิงหาครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ เราประเมินแล้วครับ มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนะครับ อยากจะรู้มีอยู่ 5 เรื่องครับ เกี่ยวกับการเยียวยาในช่วงนี้ มีอะไรบ้าง ลองไปชมในคลิปครับว่า 5 เรื่อง ที่พี่น้องอยากรู้นั้น จริงหรือเปล่าครับ พี่น้องอยากรู้ ทั้ง 5 เรื่องนี้จริงหรือเปล่า ชมครับ
นัดโรงเรียนวัดวา
เรื่องที่ 1 ครับที่พี่น้องอยากรู้ครับ 1 ครับ มีผู้ที่จะได้เงิน 15,000 บาท จ่ายครั้งเดียวครับ ในเดือนสิงหาคม 2563 นี้ ไม่ใช่การเยียวยาเพิ่ม ไม่ใช่การเยียวยารอบ 2แต่เป็นการเยียวยาครั้งแรกนี่แหละครับ 59,776 ราย ผู้ที่จะได้รับการเยียวยาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ประกันสังคมมาตรา 33 เป็นผู้ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ในรอบ 15 เดือนที่ผ่านมาส่งเงินไม่ถึง 6 เดือน กลุ่มนี้จะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ ผู้ที่ส่งเงินไม่ สมทบไม่ถึง 6 เดือนนะครับ จะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นนะครับ ถ้าหากว่า มีผลกระทบจากโควิด -19 เช่นมีการตกงาน มีการหยุดงาน มีการไม่ได้ไปทำงานทำให้รายได้ขาดไปอะไรก็แล้วแต่ตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานประกันสังคมนะครับ ทีนี้เขา ส่งเงินสมทบไม่ถึง 6 เดือน จะขอเงินจากหน่วยงานประกันสังคมก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ หน่วยงานประกันสังคมก็ส่งเรื่องมายังกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็พิจารณานะครับ โดยคณะกรรมการเยียวยาแล้วนะครับ ก็ถือเป็นกลุ่มตกหล่นกลุ่มนี้ก็ใช้งบเงินกู้ จ่าย 15,000 บาทให้ เป็นของเดือน พฤษภามิถุนเป็นของเดือนมิถุนายนนะครับ 5,000 กรกฎาคม 5,000 และเดือนสิงหา 5,000 รวม 15,000 บาท จะจ่ายครั้งเดียวในเดือนสิงหาคมนี้ คาดว่าจะเป็นกลางๆเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินไม่ถึง 6 เดือน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นท่านหรือไม่ที่ได้รับเงินนี้นะครับ ก็โทรถามที่หมายเลข 1506 นะครับเบอร์สายด่วนของสำนักงานประกันสังคมเมื่อโทรติดแล้วก็สอบถามไปแล้วก็เตรียมข้อมูลเลขประชาชน13หลักชื่อนามสกุลของท่านนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบและเช็คให้ว่าเป็นท่านหรือไม่ที่จะเป็นคนได้รับ 15,000 บาทในกลางเดือนสิงหาคมนี้ครับ เรื่องที่2ครับยังมีการโอนเงิน 15,000 บาทอยู่นะครับ ไม่ใช่การโอน รอบ2ไม่ใช่การโอนช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่เป็นคนเพิ่งจะได้เงินนี่แหละครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมานานสถานะเพิ่งเปลี่ยนเป็นเขียวนะครับแล้วก็เขามีการทยอยโอนมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมมาเรื่อยๆบางคนก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีการทยอยโอนให้จนครบ 100,000 รายนะครับ ช่วงตั้งแต่ วันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย จะมีการประมวลผลแล้วก็ ให้สิทธิ์ เราไม่ทิ้งกันเพิ่มเติม 100,000 รายสำหรับคนที่เพิ่งได้รับการตรวจสอบนะครับ เช่นคน ที่ทบทวนสิทธิ์เอาไว้นะครับหรือคนที่ ไปเปลี่ยนบัญชีไปทำบัญชีเป็นพร้อมเพย์ไปแล้วเคยได้รับการโอนเงินแล้วนะครับแต่โอนไม่สำเร็จนะครับเพราะบัญชีไม่ถูกต้องบัญชีไม่เป็นปัจจุบันไม่เดินเขาก็ให้ไปเราไป แก้ไขโดยการไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ เลขบัตรประชาชนกับเลขบัญชีเข้าด้วยกันแล้วก็ให้เลือกบัญชีที่ยังเดินสะพัดอยู่ไปผูกนะครับก็จะมีการทยอย นะครับเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วนะครับก็จะมีการทยอยโอนให้ครบ 100,000 ราย ภายในเดือนสิงหาคมเอาลองตรวจสอบสถานะดูนะครับ เข้าไปยังเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันแล้วกดตรวจสอบสถานะดูหวังว่าคงจะไม่ลืมวิธีตรวจสอบสถานะนะครับถ้าใครเปลี่ยนเป็นเขียวรอรับเงินได้เลยครับ 100,000 รายจะโอนให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนครับยังมีการทยอยโอนเรื่อยๆอยู่นะครับ โอนจบ 100,000 รายนี้ก็คงจะหมดนะครับ นี่เป็นเรื่องที่2ที่ประชาชนอยากรู้ครับ เรื่องที่3เรื่องที่ประชาชนอยากรู้มากที่สุดและมีคน สอบถามมากที่สุดและมีความคาดหวังว่า รัฐบาลน่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนรอบใหม่ อันนี้คงจะหมายถึงคนที่ ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยและยังไม่มีการลงทะเบียนอันใดมาก่อนนะครับก็อยากจะลงทะเบียนรอบ2จากการเปิดเผยของกระทรวงการคลังล่าสุดนะครับ เปิดเผยว่าเบื้องต้นจะไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ หากประเมินสถานการณ์หลังปลดล็อกเฟส 5 แล้วนะครับสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้นนะครับผู้คนได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจ จากโควิดมาก อาจมีการพิจารณาให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่เรื่อง เปิดลงทะเบียนใหม่นี่เบื้องต้นจะไม่มีนะครับเพราะนั้นอย่าไปเชื่อตามโซเชียลออนไลน์ต่างๆที่ บอกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบ2อะไรทำนองนี้เป็นเรื่องไม่จริงครับ เรื่องที่ 4 ที่คนอยากรู้ครับ อันนี้ก็อยากรู้มากเช่นเดียวกัน กลุ่มผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่แรกเดิมเขาบอกว่ามี1,700,000 ราย ต่อมานี่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี่ได้ทำการตรวจแยกตรวจสอบคัดแยกออกมาแล้ว ปรากฏว่ากลุ่ม เป็นล้านคนเนี่ยได้รับ มาตรการเยียวยาอื่นไปแล้ว แล้วก็มีซ้ำกันกับ สิทธิ์โน่นนี่นั่นซ้ำกันกับประกันสังคม และได้รับเยียวยา มาตรการต่างๆไปแล้ว จะเหลือเพียง 302,160 คนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย ตอนนี้นะครับ เรื่องอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับ อยู่ระหว่างการทำงานอยู่นะครับดำเนินการ พิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และ พิจารณากลไกความช่วยเหลือที่ชัดเจน ก่อนที่จะส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณา เสร็จแล้วก็จะนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ซึ่ง เรื่องนี้ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่ากลุ่มนี้ จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยา ไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาท นะครับ แต่จะได้รับการเยียวยา 3 เดือนเช่นเดียวกันกับ ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสำเร็จนะครับ จะไม่ได้รับ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้รับน้อยกว่านั้นจะได้เท่าไหร่นั้นก็ต้องรอการทำงานเสร็จก่อนนะครับเพราะว่ากลุ่มลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสำเร็จและได้เยียวยาไปนั้น ได้ประมาณ 15.1 ล้านคนนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่ง เงื่อนไขอีกแบบหนึ่งส่วนกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จนี้ก็จะเยียวยาตามเงื่อนไขอีกแบบหนึ่ง 302,160 คนนี้จึงได้ไม่ถึง 5,000 3 เดือนแต่จะได้คนละ 3 เดือนแน่นอนส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปเรื่องยังอยู่ที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและ กำหนดกลไกความช่วยเหลือที่ชัดเจนนะจะได้กี่บาทค่อยว่ากันเสร็จแล้วจึงจะส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้เมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการเงินกู้พิจารณาสำเร็จเห็นชอบก็จะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปและเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้จ่ายจึงจะจ่ายได้เรื่องนี้ก็ยังรออีกก็คิดว่าคงไม่นานนะครับสิงหาคม คงจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ ต้องรอไปก่อนนะครับ เรื่องที่ 5 เรื่องที่ประชาชนอยากรู้ที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือกลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์ที่ได้ไปร้องเรียนร้องทุกข์เอาไว้ที่กรมประชาสัมพันธ์หรือศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศหรือไปร้องเรียนที่ธนาคารของรัฐนะครับธกส.ออมสินกรุงไทย ตอนแรกบอกว่ามี 800,000 กว่าราย ต่อมา บอกใหม่บอกว่ามีถึง2,200,000 กว่าราย ตอนนี้ มีข่าวล่าสุดบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการประมวลผล และจากการเปิดเผยของกระทรวงการคลังล่าสุด พบว่า ในส่วนที่ประมวลผลแล้วนะครับ อันนี้ประมวลผลยังไม่ครบ ในส่วนที่ประมวลผลแล้ว พบว่า 80% ได้รับการเยียวยามาตรการอื่นแล้ว มีเพียง 20% ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใดนะครับ ซึ่งถ้าหากมีการประมวลผลครบ 100% เมื่อไหร่ ก็จะได้หามาตรการเยียวยาที่เหมาะสมต่อไป และจะมีการเสนอคณะกรรมการเยียวยา และคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ไปตามลำดับ และเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติการเยียวยาต่อไป ตอนนี้ก็ยังรอนะครับ และทั้งหมดก็คือ 5 เรื่อง ที่พี่น้องประชาชนอยากรู้ นะครับ เป็นยังไงครับ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนอยากรู้จริงๆหรือเปล่านะครับ ที่เราเล่ามา 5 เรื่อง และก็มีบางเรื่องที่พี่น้องประชาชนสมหวังแล้ว และกำลังรอเงินแล้ว และ กำลังมีบางเรื่องที่ต้องรออีกนาน ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนมากครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน ใครจนให้รวยปีนี้ให้ดวงดี